ก็ มีโอกาสได้ต้อนรับ ผู้ที่มีบุญ ซึ่งท่านเมตตามาเป็นตัวแทนหลวงพ่อหลวงปู่ มาดู ให้กำลังใจ ในการสร้างเจดีย์แม่ของคงคา แล้วก็ถือว่า ท่านได้มารวม ทวยเทพเทวาลุกขเทวาอากาศเทวา ทั้งเราปู่พญานาคทั้ง ชาวบางบทชาวเมืองลับแล ที่มาต้อนรับ เนื่องจากว่าตอนที่ท่านมาเนี่ย เป็นเวลาช่วงบ่าย บ่ายบ่ายโมงบ่ายสองนี่ อากาศที่วัด แดดที่วัดเนี่ยจะร้อน ร้อน ร้อนทุกวันแต่วันนี้ตั้งแต่เช้า มันเหมือนกับจะมีเมฆบอก ก็จะเย็นเย็น พอตอนบ่ายมา บ่ายโมงบ่ายสองยิ่ง เออมีมีลมพัดเย็นเย็น เหมือนเหมือนกับผู้ที่มีบุญ มาอยู่รวมกันเยอะๆทำให้บรรยากาศอากาศ มีแต่ความเย็นนะมีแต่ความเย็นไม่ได้อยู่ในห้องแอร์แต่ว่าอยู่ภายนอกก็ยังเย็นได้นะ ก็เป็น เป็นบุญนะเป็นบุญเป็นพลังบุญ นะที่ หมู่คณะของท่านมา มาทำให้ ผืนแผ่นดินตรงนี้นะท่านได้มาช่วย ปฏิบัติ กลั่นแผ่นดินให้เป็นที่รองรับ การสร้างเจดีย์สำหรับผู้ที่มีบุญในอนาคตที่จะมา จะมา ร่วมบุญจะมา สวดมนต์ทำวัดเนี่ย ซึ่งท่านก็มาทุกสามเดือนหรือสี่เดือนถึงแม้ สุขภาพท่าน ไม่ค่อยแข็งแรง แต่ก็ วันนี้ได้เจอท่านท่านก็ดีขึ้นนะ เมื่อก่อนท่านจะจะเดินลำบากหน่อยแต่ตอนนี้ท่าน ตั้งแต่ทาน วีแกนมา สุขภาพร่างกาย การเดินการลุกการนั่ง ก็ จะเดินคล่องตัวกว่าเมื่อก่อนเยอะ อานิสงส์ของการที่ท่านได้รักษาสุขภาพ อานิสงส์ที่ท่านปฏิบัติธรรม กับครูบาอาจารย์ หลวงพ่อหลวงปู่คุณยายมายาวนาน ถือว่าเป็นรุ่น แรกๆนะนี่ถือว่าเป็นรุ่นแรกๆที่ ได้ปฏิบัติธรรมกับครูบาอาจารย์ที่ดอยสุเทพ ที่ดอยปุย หลายๆที่นะที่ ตอนนั้นท่านยังแข็งแรงนะ ท่านก็ได้ไปปฏิบัติกับครูบาอาจารย์ ท่านได้นำนั่งสมาธิ นำอธิษฐานจิตนะ เหมือนกันกับที่ท่านนำนั่งที่ดอยสุเทพนะ ลักษณะการพูดคำพูดนะ ท่านจะ พูดตามที่ท่านเห็นนะตามที่ท่านเห็นก็คือเห็น ทวยเทพเทวาโลกาเทวาเห็น ชาวบางบทพระมหาเถระหรือเห็น พระผู้สำเร็จเห็น เรา ครูบาอาจารย์ที่ ท่านเมตตา มาให้ศีลให้พร